สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคม 2567 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนายประสงค์อิฐรัตน์ วันนี้เวลา 17:28 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดมกุฏกษัตริยาราม ในการพระราชทานเพลิงศพนายประสงค์อิฐรัตน์ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2567 สิริอายุ 92 ปี นายประสงค์อิฐรัตน์เกิดเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2474 ที่จังหวัดร้อยเอ็ด จบการศึกษานิติศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และเนติบัณฑิตเมื่อปี 2506 จากนั้นเข้ารับราชการเป็นผู้พิพากษาเมื่อปี 2508 ได้ปฏิบัติหน้าที่ในหลายจังหวัดได้แก่ยะลา สุพรรณบุรี แม่ฮ่องสอน อุทัยธานี และเชียงใหม่ ก่อนเกษียณอายุราชการในตำแหน่งอธิบดีผู้พิพากษาภาคหนึ่งเมื่อปี 2534 เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นที่เคารพนับถือและยึดมั่นในหน้าที่การงาน ด้านสังคมนายประสงค์อิฐรัตน์เป็นอดีตประธานมูลนิธิสิริวัฒนาเชสเชียร์ในพระบรมราชินูปถัมภ์ซึ่งเป็นมูลนิธิที่ดูแลคนพิการโดยไม่เลือกอายุเชื้อชาติศาสนา ปัจจุบันมูลนิธิมีบ้านพักผู้พิการทั้งหมด 5 แห่ง นอกจากนี้นายประสงค์ยังเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการรณรงค์หาทุนจัดสร้างบ้านทองอยู่เชสเชียร์เชียงใหม่ซึ่งเป็นบ้านพักคนพิการในที่ดินที่ได้รับพระราชทานในจังหวัดเชียงใหม่และเป็นประธานในการรณรงค์หาทุนจัดสร้างบ้านอิฐรัตน์ร้อยเอ็ดเชสเชียร์ซึ่งเป็นบ้านพักหลังที่ 5 อีกด้วย ด้านครอบครัวนายประสงค์อิฐรัตน์สมรสกับคุณหญิงตรึงใจอิฐรัตน์มีบุตรธิดารวม 3 คน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปในงานเทศกาลภาพยนตร์เมืองคาน 2024 สาธารณรัฐฝรั่งเศส โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 18 พฤษภาคม 2567 เวลา 16:20 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐฝรั่งเศส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 5 ชั่วโมง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จยังอาคารปาเล่เดเฟสติวัลเอเดคองเกร ซึ่งเป็นสถานที่จัดงาน Marché du Film ในงาน Cannes Film Festival 2024 เทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ครั้งที่ 77 โดยมีนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นางวรรณพรเกตทัศน์ รองปลัดกระทรวงพาณิชย์ และข้าราชการกระทรวงพาณิชย์เฝ้ารับเสด็จ ในการนี้ทอดพระเนตรคูหาประเทศไทย จัดแสดงสินค้าอุตสาหกรรมภาพยนตร์และคอนเทนต์ไทย ซึ่งกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ได้เชิญผู้ประกอบการอุตสาหกรรมภาพยนตร์ แอนิเมชันและธุรกิจบันเทิงที่เกี่ยวข้อง 12 บริษัท พร้อมด้วยสมาคมส่งเสริมคอนเทนต์วายไทย หรือละครแนว boy love และ girl love เข้าร่วมกิจกรรม Business Matching จับคู่กับผู้ประกอบการจากประเทศต่างๆ เจรจาธุรกิจอุตสาหกรรมภาพยนตร์และบันเทิงไทย เพื่อสร้างโอกาสทางการค้าแก่ผู้ประกอบการไทย และขยายช่องทางการตลาดต่างประเทศ เพิ่มมูลค่าการส่งออก และสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศ พร้อมแสดงศักยภาพของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ และธุรกิจบันเทิงไทย ให้เป็นที่รู้จักและยอมรับในตลาดต่างประเทศต่อไป ผู้ประกอบการไทยได้แก่ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายภาพยนตร์และแอนิเมชันจำนวน 9 บริษัท ผู้ผลิตรายการและละครโทรทัศน์จำนวน 1 บริษัท นอกจากนี้ยังมีผู้ให้บริการเกี่ยวเนื่องกับภาพยนตร์และวิดีทัศน์เข้าร่วม 2 บริษัท งาน Marché du Film เป็นตลาดซื้อขายภาพยนตร์ จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ภายใต้งาน Cannes Film Festival 2024 ในปีนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 14-22 พฤษภาคม 2567 เป็นศูนย์รวมที่ใหญ่ที่สุดของผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ และเป็นเป้าหมายสำคัญที่ผู้ประกอบการไทยจะสามารถเพิ่มโอกาสต่อยอดธุรกิจ เพิ่มช่องทางการค้าสู่ตลาดยุโรป และลาตินอเมริกา ในแต่ละปีมีบริษัทนานาประเทศทั่วโลกเข้าร่วมกว่า 600 บริษัท ผู้เข้าร่วมงานกว่า 14,000 คน มีอีเวนต์สำคัญสำคัญเกิดขึ้นในงานกว่า 200 งานจาก 140 ประเทศทั่วโลก การเข้าร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์นับเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจยุคใหม่และสร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทยโดยอาศัยพื้นฐานทางต้นทุนวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์ที่มีอยู่แล้วมาต่อยอดให้เกิดมูลค่าเศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุตสาหกรรมภาพยนตร์ซึ่งประเทศไทยมีศักยภาพในความหลากหลายของผลงานรวมถึงสร้างคอนเทนต์ให้สามารถก้าวขึ้นสู่เวทีโลกได้อย่างทัดเทียมนานาประเทศทั่วโลก สำหรับงาน Cannes Film Festival 2024 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 14 ถึง 25 พฤษภาคม 2567 ซึ่งกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ได้เข้าร่วมงานเป็นครั้งที่ 17 เป็นงานใหญ่และสำคัญที่มีทั้งเชิงพาณิชย์และศิลปะ เช่น การประกวดภาพยนตร์ ตลาดซื้อขายภาพยนตร์ การเจรจาธุรกิจเพื่อร่วมลงทุนสร้างภาพยนตร์ การนำเสนอผลงานและการสัมมนาเป็นต้น โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากสาธารณรัฐฝรั่งเศส
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปิดค่ายผู้นำเยาวชนคนราชภัฏครั้งที่ 1 หรือราชภัฏ Young Leadership Program 2024 วันนี้ที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานในพิธีปิดค่ายผู้นำเยาวชนคนราชภัฏครั้งที่ 1 หรือราชภัฏ Young Leadership Program 2024 ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 15 ถึง 19 พฤษภาคม 2567 โดยเป็นโครงการพิเศษสำหรับผู้นำนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏ 38 แห่งประกอบด้วยนายกสภานักศึกษา ประธานสภานักศึกษา และนายกสโมสรทุกคณะจากกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ ประจำปีการศึกษา 2567 ซึ่งมีผู้เข้าร่วมโครงการรวมทั้งสิ้น 376 คน เพื่อสร้างเครือข่ายกิจการนักศึกษา เครือข่ายองค์การนักศึกษา และสโมสรนักศึกษาทุกคณะของกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏและฝึกพัฒนาบุคลิกภาพเสริมสร้างความฉลาดทางอารมณ์ การใช้สื่อดิจิทัลอย่างสร้างสรรค์ และการบริหารจัดการคน รวมทั้งได้จัดให้มีการเลือกตั้งกรรมการบริหารสมาพันธ์นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งประเทศไทย และมีการศึกษาเรียนรู้แนวทางการดำเนินโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดเพื่อปลูกฝังอัตลักษณ์และความภาคภูมิใจในการเป็นคนของพระราชาให้สมดังนามพระราชทานราชภัฏและตราพระราชลัญจกรประจำพระองค์ที่พระราชทานให้เป็นตราสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏ เนื่องในวันวิสาขบูชาพุทธศักราช 2567 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันวิสาขบูชาพุทธศักราช 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 17 ถึงวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักนะคะช่วงนี้ติดตามภารกิจของนายกรัฐมนตรีค่ะการพัฒนาอุตสาหกรรมอาหารของไทยเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่รัฐบาลนำโดยนายกรัฐมนตรีต้องการผลักดันให้มีคุณภาพอยู่ในระดับสากลทั้งยังต่อยอดเพิ่มมูลค่าให้กับอาหารไทยด้วยโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
ภารกิจวันที่ 3 ของการเดินทางเยือนสาธารณรัฐอิตาลีอย่างเป็นทางการของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้ให้ความสนใจการพัฒนาอุตสาหกรรมอาหารของไทยโดยได้ศึกษากระบวนการผลิตชีสและโรงงานแปรรูปเนื้อสัตว์ที่มีชื่อเสียงของอิตาลีซึ่งนายกรัฐมนตรีหวังว่าจะเพิ่มโอกาสการเรียนรู้และความร่วมมือนวัตกรรมด้านการผลิตอาหารสินค้าแปรรูปนำองค์ความรู้ที่ได้มาต่อยอดวัตถุดิบของไทยเพิ่มมูลค่าการผลิตอาหารไทยให้มีคุณภาพทัดเทียมระดับนานาชาติ
ผมถือว่าอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องทำการบ้านครั้งใหญ่ เพราะว่าเราเองเราก็อยากให้เกษตรกรไทยหรือว่า ผู้ที่ไม่ว่าจะเป็นผู้เลี้ยงวัวหรือว่าเลี้ยงสัตว์ต่างๆเนี่ย มีรายได้ที่สูงขึ้นมากๆตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับสิ่งที่เราสามารถ apply ได้ก็ต้องมาคิดว่าแทนที่จะขายวัวอย่างเดียวเราก็แปรรูปนะครับหรือจะมาชำแหละก่อนแล้วก็ส่งออกหรือชำแหละแล้วก็แปรรูปอีกต่างหากนะครับก็ต้องมาดูว่าอะไรที่เราสามารถเรียนรู้ได้ไม่เป็นเรื่องของการทำแคบหมูเนื้อเค็มหรือว่าไส้อั่วหรือว่ากุนเชียงซึ่งก็มีความละม้ายคล้ายคลึงกับซาลามี่เหมือนกันแต่เรื่องพวกนี้มันไม่ได้ทำได้ทันที
โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้พบและหารือกับผู้บริหารของธนาคารอินเตซาซันปาโอโลซึ่งเป็นสถาบันการเงินสัญชาติอิตาเลียนที่ขยายกิจการไปยังยุโรปตะวันออกตะวันออกกลางและแอฟริกาตอนเหนือเพื่อศึกษาและนำแนวทางการบริหารมาเป็นต้นแบบในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้านการเงินของไทยให้มีศักยภาพและมั่นคงขึ้น จากนั้นนายกรัฐมนตรีไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์สมาคมการออกแบบอุตสาหกรรมพร้อมกับหารือกับประธานสมาคมและภารกิจสุดท้ายที่เมืองมิลานนายกรัฐมนตรีหารือกับผู้บริหาร F1 ที่สนามแข่งรถออโตโดโมเอนโซอีดิโนเฟอร์รารีที่เมืองโบโลญญาเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในการจัดการแข่งขัน F1 ที่ประเทศไทยในอนาคต และในเวลา 16:45 น.ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 5 ชั่วโมง นายกรัฐมนตรีและคณะจะออกเดินทางต่อไปยังกรุงโรมเพื่อพบหารือกับนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐอิตาลี โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
จบข่าวในวันนี้แล้วนะคะดิฉันปิยณีเทียมอำพรสวัสดีค่ะ